สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบนะครับช่องนี้มีแต่มวลมีแต่สาระพี่น้องนะครับนะ สำหรับมื้อนี้นะครับ มีเรื่องราวดีๆ เรื่องน่าประทับใจของลูกสาวอุ๋งอิ๋งของพวกเรานั่นเองนะครับนะก็คือมื้อนี้นะครับในในโดมสาวน้อยนะครับ ในอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้นะครับ ทางบอสโจก็ได้จัดนะครับ งานบวงสรวงนะครับ บวงสรวงทุกเหมือนกับทุกๆ ปีแหละพี่น้องนะครับก่อนที่จะเปิดฤดูกาลก่อนที่จะเปิดวงนะครับบอสโจเพิ่นก็ได้มีการบวงสรวงนะครับ ก่อนที่จะทำการแสดง เนาะก่อนที่จะเปิดฤดูกาลก็ได้มีนะครับภาพเหตุการณ์ต่างๆบ่ว่าจะเป็นพิธีกรรมต่างๆนะครับ รวมถึงการ ขอพรนะครับนะให้ศิลปินทุกคนนะครับ มาขอพรกับหัวหน้าขอพรกับ อ่ายาสุภาพบอโจซอนุชนะครับบ่ว่าจะเป็นพ่อคู่แม่คู่ต่างๆนะครับ ศิลปินก็ได้มาขอพรและหนึ่งในนั้นก็ คงไม่พ้น อุ๋งอิ๋งครับ ลูกสาวนะลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนเพิ่น นะครับ ลูกสาวคนโตของซอนุชและบอสโจ นะครับอ่า ก็คือมื้อนี้นะครับ ตามภาพนี้ครับนี่
เอาของไหว้ ไปอยู่ไปกิน เพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ลูกหลานขอด้วยเถิดสา
นะครับนะเชื่อว่าหลายๆ คนได้เห็นภาพนี้แล้วนะครับ ได้เห็นคลิปจากช่องต่างๆ แล้ว ก็คงสิปลื้มอกปลื้มใจนะครับ ที่ได้เห็นภาพแบบนี้ ได้เห็นคลิปนี้นะครับนะก็คือเป็นภาพที่ลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้เข้าไปหาแม่นุชนะครับ ได้เข้าไปหาแม่นุชแล้วก็ไปขอพรนะครับ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ในฤดูกาล ใหม่ที่กำลังจะมาถึง ที่จะเปิดฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้วันอังคารนะครับไผสิไปไหนไปที่ก็ไปเด้อนะครับนะแม่นุชก็ได้ให้พรกับลูกสาวนะครับให้รวยๆปังๆนะครับให้มีชื่อเสียงเรียงนาม ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ปังๆไปนานะครับ อันนี้คือสำหรับพรสำหรับแม่นุชให้พรเนาะนะครับนะครับลองติดตามเบิ่งในช่องอื่นๆนะครับ ในช่องเสียนนท์ก็มีนะครับคลิปเนาะนะครับ อันนี้ผมกลับมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเล่าความประทับใจที่ผมเห็นและผมก็ประทับใจคือกันครับ หลังจากที่ขอพรกับแม่นุชเสร็จนะครับอุ๋งอิ๋งก็ได้เข้าไปขอพรกับคุณพ่อนะครับ ก็คือพ่อโจเพื่อนนั่นแหละ นะครับ เข้าไปขอพรกับพ่อโจต่อนะครับ อ่าในทางพ่อโจก็นั่นแหละลูกสาว ข้านเขาเขามาหาปุ๊บมาพนมมือไหว้อะเจาะอยู่นี่อยู่ต่อหน้านะครับตาฮักคือหยังนี่พี่น้องเบิ้งรูปเบิ้งรูปนี่เห็นบ่ นะเพิ่นเฮ็ดตาฮักคือหยังเด้อุ๋งอิ๋งนะครับ เวลาเพิ่นเฮ็ดหยังเวลาเพิ่น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็พอเพิ่นนี่นะครับเวลาเขาหาพ่อเพิ่นเพิ่นตะหักเด้ สั่งเขาสิว่าพ่อลูกคู่บุญบ่เนาะแม่นบ่พี่น้อง นะครับนะเวลาพ่อกับลูกเพิ่นอยู่ในเฟรมเดียวกันหรือว่าอยู่ในคลิปเดียวกันหรือ อ่าทำอะไรด้วยกันเนี่ยนะครับมันจะดูน่าดูและดูน่ารักนะครับดูน่ารัก มันเป็นตะเบิงอ่ะพี่น้อง นะครับเพราะนั้นเขาสิเอิ้นพ่อลูกคู่บุญเฮ็ดหยังแม่นบ่ครับนะเพิ่นเฮ็ดอีหยังก็เสริมกันดีดีพี่น้องนะครับลูกสาวเขาไปขอพรบอสโจก็ว่าว้าลูกสาวมาขอพรน้ำพอน้ำประมาณนี้แหละนะครับบอสโจก็ได้ให้พรคล้ายๆกับซอนุชนั่นแหละนะครับคล้ายๆกับแม่ นะครับก็คือให้รวยๆปังๆอยู่กับสาวหน่อยไปโดนๆสร้างชื่อเสียงไปกับพอไปประมาณนี้นะครับเนาะบอสโจก็ให้พรไป นะได้เห็นภาพเห็นบ่ครับนี่ เพิ่นให้พรลูกสาวนะครับเชื่อว่า เอฟ ซี หลายๆคนนะครับได้เห็นภาพนี้แล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นซอนุชหรือบอสโจที่ให้พรกับลูกสาวคงสิปลื้มใจยิ้มเป้ยเป้ยคือสิมักหลายแม่นบ่หมู่เจ้าแม่นบ่ <laughs> ข่อยฮู้เด้นะครับนะผมก็บ่ต่างกันนะครับก็เห็นแล้วกับรู้สึกปลื้มใจเนาะมันเป็นการแสดงอะไรครับมันเป็นการแสดงความกตัญญูนะครับ ที่อุ๋งอิ๋งมีต่อบอสโจกับซอนุชนะครับได้เข้าไปไหว้ขอพรเป็นสิริมงคลในฤดูกาลใหม่นะครับนอกจากนี้นอกจากบอสโจกับซอนุชแล้วก็บ่ได้มีส่ำนี้เด้พี่น้องที่อุ๋งอิ๋งไปขอพรนะครับวันนี้ก็ยังมีคุณย่าสุภาพ นะคุณคุณย่าของเพิ่นนี่แหละนะครับนะก็ได้เข้าไปขอพรแล้วก็คุณย่าก็ได้มีการเจิมครับมีการเจิม มีทีเด็ดมีทีเด็ดพี่น้อง
Wow.
นะครับนะเฮ้ยคิดตามผมเด้อคิดตามผมนะครับมีทีเด็ดก็คืออะไรครับตอนแรกคุณย่าสุภาพเนี่ยเจิมให้หนึ่งจุดนะครับ เจิมให้หนึ่งจุดเนี่ยมีทีเด็ดมาบอกกันเด้เนี่ยนะครับนะสังเกตเอาเด้อนะครับ เจิมให้หนึ่งจุดแล้วปรากฏว่าเจิมใหม่นะครับเจิมใหม่จากหนึ่งจุดเพิ่มมาอีกสองจุดเป็นสามจุดพี่น้อง นะครับ บ่ได้ซื้ออย่างเด้อผมบ่ได้ซื้ออย่างเด้อนี่นะครับแล้วแต่ผู้ใดสิคิดเอาเด้อนะครับนะตามนั่นครับพี่น้องรู้กันนะครับ <laughs> ไปตีเอานะครับไปตีเอานะ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วเออ ใกล้แล้ว โอเคครับนะก็มันก็เป็นภาพ ที่น่าประทับใจเป็นภาพรวมของวันนี้นะครับนอกจากนั้นก็มีอย่างครับพิธีต่างๆนะครับ เนาะ ภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับเราก็เห็นอยู่ทุกๆปีนะครับทุกปีที่ไม่ว่าจะเป็นปีที่แล้วหรือว่าปีนี้นะครับเขาก็ยังเห็น อุ๋งอิ๋งเฮ็ดแบบนี้อยู่ทุกปีนะครับก็บ่ได้มีแต่อุ๋งอิ๋งเฮ็ดหรอกครับคนอื่นๆเขาก็ก็เข้ามาขอพรเหมือนกันเพียงแต่ว่าเวลาอุ๋งอิ๋งเข้ามาหาพ่อกับแม่หรือบอสโจซอนุชแล้วเนี่ยนะครับมันมันดูเป็นภาพที่ น่าประทับใจ นะครับลูกเขามาขอพรพ่อกับแม่นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนที่เห็นอย่างที่ผมเว้าอยู่ประจำนี่แหละว่าปลื้มใจแน่นอนพี่น้องนะครับนะหลังจากนี้นะครับได้ทำการบวงสรวงเอียงเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็น อ่า รอเปิดฤดูกาลนะครับก็ตามที่บอสโจได้แถลงการไปก็คือ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับไม่มีการแสดงแล้วนะครับเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าอย่างครับมีพายุนะครับมีพายุอันนี้ก็ต้องย้ำไปอีกรอบนึงนะครับเพื่อผู้ใดบ่ทันข่าวสารนะครับ มีพายุเข้านะครับพายุเข้าประเทศไทยก็เลยบอสโจก็เลยแถลงการเลื่อนครับขอเลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนก็คือเป็นวันอังคารแทนนะครับหลายคนก็คงจะสงสัยแหละครับว่าทำไมถึงไม่ไปจัดวันเสาร์ถัดไปล่ะนะครับสิได้ล้างสิบ่ได้สิบ่ได้ล้างงานหยุดงานวันเสาร์พอดีอาทิตย์พอดีอย่างประมาณนี้นะครับเหตุผลก็คือว่าทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพิ่นมีงานครับงานจ้างครับมันมีงานจ้างเข้ามาแล้วครับ นะเพราะนั้นจะไปเปิดวงหลังงานจ้างก็ไม่ได้ครับเพราะว่างานจ้างน่าจะมีประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ประมาณช่วงนี้ครับ ซึ่งมันก็เป็นช่วงวันเสาร์ศุกร์เสาร์พอดีเนาะเพิ่นก็ต้องได้ออกงานแล้วครับเพราะฉะนั้นต้องเปิดวงก่อนครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปิดวงในวันที่ยี่สิบสี่ครับ นะ เปิดวงในวันที่ยี่สิบสี่แล้วบางคนก็บอกว่า คือเป็นหยังบ่เสี่ยงไปโลดอ่าครับมันเสี่ยงบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่ามันเป็นของใหม่ครับ มันเป็นของใหม่เพราะว่าสิเป็นระบบไฟชุดนี่อย่างต่างๆฉากต่างๆถ้าเกิดมันพายุมาแรงแล้วเวทีมันพังเนี่ยนะครับข้าวของเสียหายได้พี่น้อง นะครับข้าวของเสียหายชุดเปียก นะครับฉากแตกฉากหักไฟแตกอหย่างเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันยากครับมันยุ่งครับ ขึ้นชื่อว่าพายุบ่ว่าสิตั้งในโดมหรือสิตั้งข้างนอก บ่รอดคือเก่าพี่น้องเชื่อผมโลดนะครับขึ้นชื่อว่าพายุนะครับ นะ เพราะนั้นไม่เสี่ยงดีกว่านะครับถ้ามันเป็นปิดฤดูกาลมันก็มันก็พอจะเสี่ยงได้ครับเพราะมันคืองานสุดท้ายครับแต่นี่มันคืองานแรกครับ งานแรกของฤดูกาลแล้วมันยังมีงานที่รออีกอยู่ประมาณสองถึงสองร้อยกว่างานนะพี่น้อง นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดงานแรกเปิดขึ้นมาเจอพายุของพังเฮ็ดจังไดครับลงทุนไปหลายล้าน นะครับมันเสียหายครับเพราะนั้นไม่เสี่ยงดีกว่าเพราะมันคืองานแรกครับ อ่าถ้าเกิดมันเกิดความเสียหายในงานแรกแล้วงานที่ จะไปงานจ้างงานแรกๆเลยเนี่ยก็คืองานช่วงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดที่กำลังจะถึงเนี่ยครับ มันก็ไปทำการแสดงบ่ได้ในบาทเนี่ยนะครับก็ต้องได้วุ่นวายกันอีกนะครับเพราะฉะนั้น save นะครับทั้งตัวนักแสดง save ทั้ง save เอฟ ซี พร้อมนี่แหละพี่น้องครับคันแมนเข้าไปแม่นบ่ครับถ้าเกิดว่าเราไปต่อให้ไม่เลื่อนนะครับถ้าเราไปแล้วบังเอิญมันเกิดพายุเข้าจริงๆฝนมันตกหนักลมแรงจังเสียครับ ลมแรงเข้ามา เฮาก็บ่ได้เบิ่งคือเก่าเฮาก็เสียเที่ยวคือเก่าพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเอาชัวร์ดีกว่าเอาชัวร์ดีกว่าไผไปบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาททักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อนะครับนะเข้าไปให้กำลังใจลูกสาวกันหลายๆครับถ้าไปหน้าเวทีบ่ได้นะครับผมเนี่ยก็ก็ยังบ่รู้ว่าสิไปได้บ่ได้คือกันครับนะแต่ใจผมเนี่ยอยากไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับแต่หาทางไปก่อนพี่น้องมันยุ่งมันยากงานครับถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ผมบ่ได้ยากเลยครับนะบ่ได้ยากผมไปได้ตลอดครับนะแต่พอมันเป็นวันอังคารปั๊บมันเป็นวันงานครับมันเป็นวันทำงานนะครับกับบ่รู้ครับก็ต้องรอติดตามด้วยว่าผมจะไปได้บ่ได้พี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาเว้าให้กันฟังเพียงเท่านี้นะครับมีเรื่องราวอีหยังดีๆเกี่ยวกับลูกสาวเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยวผมจะมาเว้าให้ฟังอีกคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดอ่ากดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ